โอ้ยมันบ่แม่
หนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ อะไรครับ
ยังบัดนี้หลวงพี่
ทำไม
เขาตีกองเยิน
นี่ ให้เกียรติด้วยค่ะ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอแอวหน่อยแอว
ปาดใจหนาพร้อมผู้เด้ไม่ใช่พัดไม่ใช่ตัว
ขวาย่างซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอยกมือขึ้น
โอ้
ว้าย แม่เท่ายิ่งจะเชื่อไหมนะเท่ายิ่งเด้อ
โอ้ย โอ้ยมันบ่แม่ โอ้ย
กูว่าเลย กูว่าแล้วว่ากูจะเห็นขาที่สามน้อง
ยี่เด็กกับหัวคักหัวดีโพดดอก
อันให้เฮ็ดน้ำอยู่บ่ค่ะ
ฮะ
ให้เฮ็ดน้ำอยู่บ่ผู้ค่ะ
ขันพระเจ้ากล้าเฮ็ดก็เฮ็ดแต่แม่
บ่ เอ้ย
โอ้ยไปสิไปกล้าเนาะ
ย่ายไฟเอ้ยให้พาเห็ดผู้เดียวซะ
โอ
พ่ออ้ว้น
ยพาออกกำลังกายยังเมื่อเช้าเสียดอก
เจ้าเฮ็ดสำเร็จแล้วบ่ท่าบังหัน
โอ้ยขอบ่เห็นขออยากแอลเครียด
ออกกำลังกายยังเมื่อเช้าซื้อ
เฮ็ดพอท่านเป็นปันไหนพะนะเอาอีกแยกรอบบังกันน่ะ
เอาอีกเนี่ยเออ
เอา
เอาให้มุเจ้าเฮ็ดบัด
อีกรอบนึงติแม่
เอาลูกลูกลูก
เอามากัน
ไอ้ลูกลูก
เฮ็ดเฮ็ดให้มันคือคือเพลินซะเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
กูแหงเถ่าแหงผ้ากูลุกดูหามึงเลย
ไปแล้วพ่อใหญ่
แล้วบ่ได้ตรวจกูจังเม็ด
ก็ได้
เอาหนึ่งสองสาม
เอามาเด้อ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้าย
หนอซ้ายย่างหนอขวา
ย่างหนอขวา
ย่างหนอซ้ายยกมือ
ย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวา
ย่างหนอ อ่ะ
ย่างหนอซ้ายย่างหนอขวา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 ย่าง
ซ้ายนา ซ้ายแอว
เอา
หนอซ้าย
อ่ะอ่ะ มาพี่อีหละมาพี่
แม่นหยังบาดนี่แม่นหยังบาดนี่ฮะ แม่ออกจำศีลจะได้มันจังสี
เอา
จะมาเต้นแห้งเต้นกลางเชิงศาลาจังไหน
ขาดตอนอีกแล้ว
มาย่างน้อยยุบน้อยย่างน้อยผัวย่างน้อยจังไหน
เอา เท่าตู กะเพิ่นสอนให้เฮ็ดจังนี้ว่าเพิ่นได้มาจากประเทศนอกผู้ได้เพิ่นมาสอนตุข่อยนี่
เออ
เดินจงกรมแบบสมัยใหม่
สมัยใดก็สร้างเมื่อนี้คอยไม่ยังต้องเคลียร์กับเจ้า
มีหยังล่ะ
จงนบเอาไว้สักก่อนนี่มาสูงมา
มี
เอา
อยู่นี่
อย่างบ้าน
มันมีเรื่องอันใดเดี๋ยวจังดึงแขนลูกไส้ข่อยมานี่
คอยสิเบ้าซะ ลูกชายของเจ้าเด้อไปลักขึ้นเฮือนคอยหาลูกสาวคอย
เอา
แบบนี้เจ้าไม่ได้บอกลูกเจ้าติหามีมารยาทบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยว่าหมู่เจ้า
นี่อย่าพามาอยู่ เจ้านี่ต้องรับผิดชอบ ลูกชายเจ้าสิไปเฮ็ดบ่ดีไม่ได้คิดบ่ดีไม่ได้กับลูกสาว